ตอนนี้ออกมากะทันหันครับ ตัวนี้ ออกมากะทันหันครับ เราเห็นช็อตเด็ดครับ นี่ครับ โอ้โหครับ ดูนะครับ วันนี้เรามาขุดหนูกันครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูรูหนูครับ ไม่รู้ว่าตัวจะอยู่หรือเปล่าครับ แต่คลุมมุ้งไว้แล้วครับ หนูไม่อยู่ก็นอนครับ นี่ครับ คลุมมุ้งไว้แล้วครับ กับรูหนูนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับ เลยดูไม่ออกว่าหนูอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ข้างตอไม้นะครับ นี่ครับ ขวดครับ ขวดบักสองซาวครับนะ ครับ พรานเราวันนี้ เสี่ยเอียว เสี่ยเอียวสายบุหรี่ คลิปไหนมีเขา คลิปนั้นมีบุหรี่ นี่อีกคนครับ และเซียนอีกสองคนครับ เซียนขากถุย กับเซียนตันตัน
มีแต่ขี้วัวทั้งนั้น แม่วิวมาดู
เรามาดูผลงานตอนขุดกันครับ ครับ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ มาลุ้นครับว่าจะมีตัวอยู่ไหมครับ โอ้ มันเน่าครับ
สีขาวๆ นั่นน่ะ
ขุดค่อนข้างยากครับ อยู่ในตอครับ
มันร่วงอะ
เฮ้ย ตอผุอยู่ครับ
<laughs>
โอ้ย ปลวกสวยมากครับ ปลวกน่าเอาไปให้ปลามากเลยครับ
โอ้ย ไข่ปุ๊กเลย
ผู้อยู่ที่หลังหนู
อู้ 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 ตัวใหม่เหรอ เหมือนมีรังครับ เหมือนมีหญ้ามีรังครับ
ว่าไอ้นี่ว่า คนปุ๊ก
ลุ้นครับ ลุ้นครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาทำไม
เหมือนมีดินพุ่งครับ เหมือนมีดินพุ่ง อยู่ตรงนั้นแหละฟิว
ฟิวดูฝั่งนู้นหน่อย เดี๋ยวมันวิ่งออก รูมอยู่ตรงนู้น
ผมปรับแต่กระมวยคนเอง มัวชัวระวัง
ลุงไป
ยิ่งขุดยิ่งมีดินตกครับ ไม่รู้ว่าดินอะไรครับ เห็บไม้ผุหมดเลยครับ โอ้โหครับ รูสวยครับ นี่ครับ วนอยู่ในไม้เลยครับ เหมือนมันจะโกยปิดรูไว้นะครับ
เส้นน้อยเดียว
มันจะหลอกตัวเองหรือเปล่าครับ แกบอกว่ารูปิดนะครับ แต่ผมว่ามันโกยปิดแน่นอนครับ เมื่อกี้ยิ่งขุดเห็นดินตก
มาให้ลุงอันนี้ หนักมืออะไร อันนี้ใหญ่ไป หนักไป ไหนดูสิ
จับได้ บอกมาลุงพี่อะ
เออ กูตรายจ้ะ ตรายจ้ะ นี่ กันใจมวยไว้ป้ามันเลยนะ
ค้นหาความจริงต่อไปครับ
มาข้างนอก
นี่ลุง
ดินเปียกเลยครับ ค่อนข้างขุดยากนะครับ มดก็เยอะ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ
นู่นนะ ขี้ของห้อยนู่น
โอ้โห มดเต็มเลยครับ
งูออกมาแล้ว
จับมันโยนใส่ นี่จะแกฮัดมือมั้ง
โนบอ ให้กี่เสือได้ชนะได้
ครับ เมื่อกี้เหมือนเราเห็นลูกหนูเลยนะครับ เดี๋ยวโกยลูกหนูให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับเมื่อกี้ นะครับ ลูกหนูครับ ลูกหนูหมูครับ
จับให้หน่อย
หัวแหลมๆ ครับ หมูเหม็น หมูเหม็น หนูเหม็น เจอแล้วครับ ตัวแรกครับ สงสัยนี่นะครับ เจ้าของรูครับ
ลูกมัน
เราลุ้นต่อไปครับ วันนี้เรามีพรานพิเศษนะครับ นี่ครับ พรานพิเศษครับ ไงครับท่านเขียว อ้าว อ้าว ทำหน้างง อ้าว ทำหน้างง ว่าไงครับ เอา เอาครับ มีลุ้นครับ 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 โกยแล้วครับ โกยแล้วครับ
ถอย ถอย ถอย
โกยแล้วครับ โกยแล้วครับ นั่น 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 มีลุ้นครับ
นี่ นี่ นี่
ไอ้ฟิวไปอยู่ที่เดิม
นี่ นี่
ฟิวไปอยู่ที่เดิมเร็ว
นี่ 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 จับตัวแล้วมา
มีลุ้นครับ มีลุ้นครับ
เนี่ย เดี๋ยว
ทำคือครับตัวนี้ เขียวทำคือมากเลยครับ
แต่เขียวนั่นเรื่อย
ทำทรง ทำทรง
ทรงนะ
สงสัยได้กลิ่นไอ้หนูเล็กเมื่อกี้ หนูไหวอยู่ปะพงเอง เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป
เฮ้ย สมก สมก
ยังไง ยังไง
เจอ จะมาเริ่มเล็ก
เจอรังครับ เนี่ย เนี่ย เครื่องมันจะกลมเนี่ย เจอรังครับ เจอรังครับ ครับ ครับ เดี๋ยวดึง ดึงครับ เจอรังครับ โอ้ เล็กตัวข้างนอกเลย ตัวข้างนอกเลย ตัวข้างนอก รังเด้อ
นี่นะ ห้วยในตะแหง
เร็วเลยหนู เจอแจ้งเด้อ เดี๋ยวซาวให้หนู
นี่มันออกมาฝั่งนี้แล้ว
ไงจังเลย
จังเลย นี่ห้วยในตะแหง ห้วยจะลึกตรงตรงสี่
เจ้าหุย
โอ้โห เขียว เขียว เขียว
โอ้ย อะไรจะโน้ย
อะไรแม่นบ่ ไอ้ชายเนาะ
นู่น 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 ว่าเขียวนู่น นู่น นู่น ว่าเขียวนู่น
ว่าเขียวฮัดหอย
ไปว่าเขียว
นี่ นี่ นี่
ครับ
โรงเรียนนั้นนะ
มีตัวแล้วหมาหลอกครับตอนนี้ คนหลอกหมาแล้วหมาจะหลอกคนครับ
หมาหลอกก็ เอ้ย กูกระโดดดูมันอยู่ ตีตรงเลยนะ นะจุ๊
เล่นใหญ่จัดใหญ่ครับตัวนี้ ไอ้เขียวเล่นใหญ่จัดใหญ่ครับ
เมื่อกี้เจออะไรบ้าง มันกระดิกกระดิก
เขียวเล่นใหญ่จัดใหญ่ครับตัวนี้
โอ้ ก็เม็ดลักด้วย เดี๋ยวมีกล้องอีกเหรอ ลงมาหน้าติดอยากคิวมันนี่
ตอนนี้เจ้าเขียวคึกมากครับ เจ้าเขียวจะหลอกคนหรือคนจะหลอกไอ้เขียวครับ ดูครับ คึกมากครับ
ตรงรอบนี่เนาะ วิ่งติด
ตรงนี่ จริงจะไหน จริงจะไปจริง
เล่นใหญ่จัดใหญ่มากครับไอ้เขียวตัวนี้
นายว่าปลงถึงมวยมันตัวขนาดปะ
งูอ่ะ ปลงในกายก๊อบนะ
เล่นใหญ่จัดใหญ่เลยครับ
เออ อาคิวมาไกลก๊อบวิ่งยิน
ตอนนี้คนก็ขุดทางนี้ หมาก็ขุดทางนั้นนะครับ ถูกขุดเสร็จทางไร่ไม่เจอหนูครับ ลุ้นกันยาวๆ ครับ ตอนนี้ออกมากระทันหันครับตัวนี้ ออกมากระทันหันครับ เห็นช็อตเด็ดครับ นี่ครับ โอ้โหครับ ถ่ายกระทันหัน ออกมากระทันหันครับ ถ่ายไม่ทันช็อตเด็ดครับ
ต้นเรียกกระบาล
ปล่อยเลยครับ
ทำเด้อ
นี่ครับ
เดี๋ยวมา ตามลงมา
ครับ ตัวสวยๆ เลยครับ
มวยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีแค่ตัวเดียว จะมีคู่นะครับ รอลุ้นต่อไปเลยครับ ครับ เมื่อกี้ถ่ายช็อตเด็ดไม่ทันเลยครับ มันพุ่งออกมากระทันหันครับ ครับ หนึ่งแต้มครับ โอเคแล้วครับ มาลุ้นนะครับว่าจะมีตัวที่สองหรือเปล่านะครับ เอ๊ะ เสียดายมีช็อตเด็ดครับ พุ่งออกมาจากรูเลยครับ
ไปจะได้ตัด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 แล้วก็ยุบ
คืออยู่ขึ้น
นี่ดิผม
สุกมีตัวนะครับ หมาไม่หลอกคน คนไม่หลอกหมาครับ มีตัวที่สองหรือเปล่าครับ